ผมเป็นนักวรรณศาสตร์ที่มีความฝันว่าอยากจะสร้างบ้านสวยกลางสวนป่า ที่นี่ ForestHome เป็นโครงการในฝันที่ผมใช้เวลา 10 ปี ปลูกป่าเพื่อบ้านหรู 60 หลัง
บนเนื้อที่ 50 ไร่ จากท้องนาเนรมิตให้กลายเป็นสวนป่า พันไม้ป่ากว่า 250,000 ต้น ต้นไม้ทุกต้นได้รับการคัดสรรและดูแลอย่างดี ตามหลักพฤกษศาสตร์ที่ถูกต้อง ใช้เวลารอคอยเพื่อให้เติบโตเป็นป่าสมบูรณ์ โอบล้อมให้ ForestHome มีบรรยากาศร่มรื่น เสมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งของเมือง ที่เป็นมุมสงบ สบาย คลายความเหนื่อยล้า ใกล้ใจกลางเมือง แบบบ้านทั้ง 5 แบบมีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันในแต่ละหลัง ทีมสถาปนิกผู้มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านทั้งในและต่างประเทศ ทุ่มเทหัวใจให้กับการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อบ้าน ForestHome
น้ำค่ะ
ชีวิตที่หนักอึ้งด้วยความรับผิดชอบ ทำให้ผมฝันอยากจะมีบ้านที่ได้ผ่อนคลายเมื่อยามกลับมาถึง
นี่แหละค่ะคือชีวิตที่ลงตัวที่ ForestHome
ผมเกิดวันอาทิตย์นะ แต่ผมชอบสีเขียวมากเลย เพราะเวลาที่ผมอยู่ท่ามกลางสีเขียวเนี่ย ผมมีพลัง เป็นพลังพิเศษยังไงก็ไม่ทราบ แล้วที่ ForestHome เนี่ยเต็มไปด้วยสีเขียวเลย เวลาที่ผมอยู่ท่ามกลางสีเขียวเนี่ยผมจะมีพลังในการสร้างสรรค์งาน เพราะฉะนั้นที่นี่เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการที่จะสร้างสรรค์งาน
เสียงเพรียวของหมู่มวลดอกไม้ บทเพลงของสายลม สำหรับผมกับพ่อแล้วเนี่ย ถือว่าที่นี่แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด
เราเลือก ForestHome ก็เพราะว่าเรารักต้นไม้นะคะ รักธรรมชาติ แล้วก็พอมาอยู่แล้วเนี่ยทุกเช้าเนี่ยมันเหมือนเราได้ยาบำรุงหัวใจ เมื่อเรามองผ่าน ช่องนี้ละค่ะ
ดิฉันชอบชีวิตที่เป็นอิสระ และมีอะไรที่ไม่เหมือนใคร
เพื่อสังคมคนรุ่นใหม่ที่รักธรรมชาติ
ดื่มน้ำหน่อยดีไหมคะ ชิมที่อร่อยไหม
อืม
สวัสดีครับ ติดต่ออะไรครับผม
ผมมาติดต่อคุณวสันต์ครับ
อ๋อรอสักครู่นะครับขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับ ติดต่อคุณวสันต์ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะ ที่นี่เราปลูกป่า มาเป็นเวลาถึง 10 ปีจากพื้นที่นาอันว่างเปล่า เพื่อสำหรับปลูกบ้านหรูทั้งหมด 60 หลัง
เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
ForestHome บ้านสวยกลางสวนป่า รังสิตคลอง7รีบตัดสินใจเป็นเจ้าของติดต่อ 025771781 025771745 06 000 2999